ดูไบดูใจมาแล้วค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปยังตึกที่สูงที่สุดของโลก นี่สูงที่สุด อุ้ยอุ้ยเสียงเหมือนเคี้ยวอะไรกรอบๆเลยอ่ะ หิวเลยอ่ะที่รัก โอ้ยดูสิเบิร์จคาลิฟาก็มีแบบ โอ้ยสวยอ่ะ พี่น่าทำหน้าอย่างนี้ โอ้โห โอ้ยโอ้โหเขาเบ็ดหลายเขาเบ็ด แม่บอกหัวจะหลุด แม่บอกหัวจะหลุด สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ยักษ์
เอ้ย
อิน
In Dubai
เย้ พี่ยักษ์มาแล้ว
มาแล้ว
พี่ยักษ์มาแล้ว
มาเจอกันครึ่งทาง
ตอนนี้เราอยู่กันที่ดูไบดูใจค่ะ เดี๋ยวนี่ชุดมาแล้วดูไบดูใจมาแล้ว
เนี่ยชุดมาพร้อมเลยเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้เราเลือกพักกันที่โรงแรม
Palace Downtown
พาเลทดาวทาว
Palace Downtown
โรงแรมพาเลทดาวทาวนะ
ที่อยู่ใกล้ๆเบิร์จคาลิฟาแล้วก็มีดูไบมอลล์
อ่ะฮะ
นะห้างที่ใหญ่มาก
โอเค ใช่
เขาบอก
โรงแรมนี้เนี่ยจะเป็นสไตล์แบบการตกแต่งมันคล้ายๆเหมือน feel แบบเหมือนวังเนาะ
ใช่เหมือนวัง
ประมาณเนาะเหมือนวัง
ก็เนี่ย Palace ไง
เขาบอกไฮไลท์คือมีน้ำพุ
มีน้ำพุ
โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าห้องพักไปดูกันก่อน
โอเค
อ่า นี่ห้องพักจ้า ฟังฝาพอสมควรนะคะ แล้วก็เละพอสมควรแล้ว แม้จะเพิ่งมาถึงนะคะเตียงนุ่มมากยักษ์
แต่
โอ้ เฮ้ย โอ้ยตรงตรงนี้ไฮโซมากไอ้นี่ที่ยักษ์คืออะไรเหมือน iPad
เป็น iPad
เป็น iPad เลยปะ
เป็น iPad ที่มีพวก info ทั้งหลายที่เขามีที่เขามีอยู่ให้มาแค่นี้
นี่ค่ะ อันนี้เขามีให้ที่ดูไบนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อคือแบบกินขนมไงใช่ปะเรากินอันนี้ปุ๊บเนี้ยเออนะคะ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษมากๆของโรงแรมนี้นะคะ ที่ยักษ์ที่เราเลือกกันเนาะ นี่ค่ะ
คือ
คือตรงเนี้ยมันจะมีน้ำพุถูกไหม
อือฮึ
เดี๋ยวมันจะมีน้ำพุนี่นี่นี่
แบบนี้พุขึ้นมา
ใช่ แล้วก็ตรงนี้เป็นร้านอาหารไทยเนาะ
ทิพธรา
มันคือชั้นเดียวเลยใช่ไหมคะ
ไม่อยู่สามชั้น
อ่ะฮะ
อ๋อชั้นที่พักจะมีชั้นหนึ่งชั้นสอง
อ่ะฮะ
แต่ชั้นที่สามก็จะเป็นก็เป็นล็อบบี้
อ่าแล้วตรงเนี้ยสำคัญสุดคือใกล้ที่ไหนคะ
ใกล้ดูไบมอลล์แล้วก็ใกล้เบิร์จคาลิฟาที่ตรงนี้เห็น
อะไรเหรอ นี่เห็นด้วยเหรอ
ด้วย
ไหนอะ
เนี่ย
อ๋อนี่ไงโอ้ยจริงด้วย ว้า ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปยังตึกที่สูงที่สุดของโลก ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศของตึกที่มันสูงที่สุดของโลกเนี่ยมันจะขนาดไหน ซีน่าเขาใช้เวลาสร้างแค่ห้าปีเองนะคะรู้ป่ะเนี่ยสองพันเจ็ดก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วส่วนซีน่าใช้เวลาแปดปียังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างเลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบิ้งเบิ้ง อุ้ยอุ้ยเสียงเหมือนเคี้ยวอะไรกรอบๆเลยอ่ะหิวเลยอ่ะพี่ฮัก โอ้ มุมนี้สวยอ่ะ ในกล้องสวยมาก เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอ้โหคนนี้ก็ขอไหนแอคท่าไหนแอคท่าไหนเออเออเออดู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 ค่ะเออเออครู นี่ดูดูยามค่ำคืนยามค่ำคืนสวยไหมโรงแรมเราสวยมากเลยนะคะดูสระว่ายน้ำค่ะ ที่เราไปขึ้นมาเมื่อกี้ น้ำพุมาแล้วเหรอ
น้ำพุมาแล้วน้ำพุมาแล้ว
จะมาแล้วจะมาแล้ว
น้ำพุมาแล้วน้ำพุมาแล้ว นี่น้ำพุเด้งมาสามรอบนะดูตอนจบทุกรอบไม่รู้ทำไม
ระบำแขนด้วยดิพอพอ เนื้องัดด้วยดิคอ
เนี่ย มาแล้วโอ้ยดูสิเบิร์จคาลิฟาก็มีแบบโอ้ยสวยอ่ะ โอเคอ่ะวันนี้ good night กันเนาะ
คืออะไรอ่ะใครนะ
Good night บ๊ายบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ว่าจะปิดคลิปแล้วนะชงอะไรเนี่ย
ไบโอเทค
ชอบกินเหรอ
อร่อยแล้วมันช่วยบำรุงผมและช่วยบำรุงผิว
ไอ้ นี่เดี๋ยวนี้
เพราะมันมีคอลลาเจน
เดี๋ยวนี้หน้าเนียนขึ้นเยอะเลยนะ โอเค ค่ะ Good night ค่ะ
คุณนาย
ส่วนอันนั้นนะคะ นี่ ฝอฟืน โอเค ที่ไหนก็มี
วอตสันก็มี
ร้านสะดวกซื้อก็มีอ่ะแอดชาเม่ไทยแลนด์ก็ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไอ เอ็ม จี นะคะ theme park นะคะทุกคน มันเป็นสวนสนุก indoor ที่เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในดูไบเลยนะคะโอ้สินะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมานะคะเล่นสวนสนุก indoor กันนะคะซึ่งมันมี ธีมเยอะมาก เป็นทั้ง Cartoon Network Marvel นะคะ มีไดโนเสาร์นะคะ แล้วมีมีเป็นโรงแรมผีด้วยซีน่า นี่แต่วันนี้ต้องต้องต้องดูซีน่าด้วยเพราะว่า เขาจะมีส่วนสูงกับจำกัดใช่ไหมธนพลใช่ไหม
ใช่
ร้อยสามสิบเอ็ดอะ
ร้อยสามสิบเอ็ดอ๋อเสียดาย
ทำไมอ่ะ
ต้องสูงร้อยสามสิบสอง
อ้าวเหรอ
<laughs>
พี่ยักษ์ค่าเข้ามันเท่าไหร่คะเดี๋ยวเราไปเอาเอาตั๋วเราซื้อตั๋วมาแล้วใช่ไหม
ซื้อตั๋วมาแล้วซื้อตั๋วออนไลน์สะดวกมาก
อ่ะฮะ
แป๊บเดียวเขาจ่าย credit card ปกติแล้วก็เขามีตั๋วเป็นแบบ e book เอ่อ e-ticket มาให้
ค่ะ เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่ประมาณสามสามกว่า เดี๋ยวเช็ค
สามร้อยกว่ากว่า
ดูนี่ค่ะคนรอไม่ไหวแล้วค่ะ
เอาคนรอไม่ไหว อ๋ออ่ะเช็คเช็คระหว่างเช็คนะคะ พายายดาไปดูนี่ก่อน อ่ะแม่มาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค เดี๋ยวไปแคปให้ แค่เด้ โอ้โหกะแล้วเชียว ทุกคนบอกน่ากลัวหมดแม่บอกน่ารัก ได้อันแรกแล้ว เราจะไปกันที่อะไรคะ
แต่ไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แม น
แต่ว่าตอนนี้
มันเป็นรถไฟอยู่ใน indoor
แต่แต่แต่ตอนนี้ใจหนูหนูก็ต้องถามใจตัวเองก่อนว่า ตอนนี้มัน มันโอเคสำหรับ
มันโอเคไหม
รถไฟไหม แต่มันบอกว่า ก็ได้อยู่นิดนิด
ได้อยู่ได้อยู่ไป ว้าว แม่ โอ้โห ดูหัวดิ แม่บอกหัวจะหลุด แม่บอกหัวจะหลุด แม่บอกว่าดีนะตูนไม่มาการ์ตูนตายแน่เลย ดูจากรางอะ โอ้โห มันเหมือนเป็น feel แบบสไปเดอร์แมนทุกคน มันเป็น feel แบบว่าหมุนไปหมุนมาเหมือนเราเป็นสไปเดอร์แมนนะสินะเนาะ
หนูหนูแบบนี้แหละ
เหนื่อยแล้วก็ต้องไม่พักค่ะ ไม่พัก ปัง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 ไม่ไหว โดนงโดนัท
ชานมไข่มุก
อร่อยไหมชานมก็มาปังไม่ไหวค่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเขาเบ็ดหลายเขาเบ็ด โอ้โหไปอีก ถ่ายรูปอีกแล้วจ้า สวย อ้าวแอคค่ะ โอ้โหข้ามถนน
Ahead, I see two Barosaurus. They
ถ้าอยากจะพาเด็กดูก็โอเค
ได้
แต่ถ้าต้องการความน่ากลัว เท่ากับอันเมื่อกี้เลย เหมาะกับเธอมากอันนั้นอะ
มันต่อนยอนไปปะ
เอาไหม มันตอนยอนมากเลยดี มันดีมากเลย พี่ยักษ์ไป อยู่เล่นกับการ์ตูนเลย ไอตัวเนี้ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ time
ช้ามากยังไม่หันมาเลยอะ เสานั้นอะ
นี่เดี๋ยวจะไปเล่นกันที่สีหน้า
โอ้โห ใครจะไปปีนอะซีน่าเหรอ
หนูได้
โอ้โห
หนูไม่กลัวความสูงเลยจ้ะแต่ใจตึกตึกตึก
ไปไหมไปปะ จึ๊กจึ๊ก
ไม่ตึกตึกไม่ได้แบบตึกตึกไม่ใช่แบบนี้ตึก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 
โอ้โห อันนี้ Raptor นะคะ ต้องมาเล่นเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนบินเลยอะเดินเหมือนบิน ดีมาก ดีนะดีนะ
มึนมาก ตัวเบา
ตัวเบาเลย อ่ะ คุ้มค่าตั๋วละ คุ้มค่าตั๋วละ ชื่ออะไรนะ The Velo Velociraptor เหรอ
Velociraptor
เฮ้ย เหมือนเป็น signature ที่นี่นะคะ ถ้าจะมา ไอ เอ็ม จี ควรมาเล่นที่นี่ Raptor อ้าว ไม่ได้เจาะจริงเหรอ วายโป๊อะน่ากลัวจีน่าดูอะไรเนี่ย จีน่าทำหน้าอย่างนี้ <laughs> จบค่ะ ชอบไหมคะที่นี่
ชอบ
ก็คือเอาเป็นว่านะคะ มาได้ทั้งครอบครัว สายแบบ adventure หน่อยมันๆหน่อยก็ไปโซนผู้ใหญ่ไปมาเวล ไปจูราสสิกอะไรอย่างงี้ เด็กๆก็มี kids zone อ่ะเรามาดูนะคะที่นี่ใช้ได้เลย อ่ะแวะมาตลาดทองแล้วนะจ๊ะ นี่ดูกตอมันเข้ากับเธอเหมือนกันนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง ดูเนียนอยู่เลยนะ
เนียนอีกแล้วเหรอ
เนียนเนียน
ไปอังกฤษก็เนียนมามานี่ก็เนียนนะ
อังกฤษก็เนียน ได้แล้วจ้า นี่ค่ะ เราจะเข้าตลาดทองกันนะคะ มีเวลาจะได้ทองหรือเปล่าจ๊ะเนี่ยพี่ยักษ์อยากได้อะไรไหมฮะพี่ยักษ์จะซื้อทองให้พี่อมรเหรอ Thank you Thank you ไป let's go โอ้โห ความร่ำรวยนี้ โอ้โหวิบวับวิบวับ
เล็กนะเดี๋ยวลอง
ก็ต่อป่าชาเม่ครับป่าชาเม่
เหมาะกับเธอนะ
ป่าชาเม่นี่นะเหลือค่าน่ารักเลยเหรอ
เออค่าน่ารักมาก
เหลือค่าน่ารัก
สวยไหมซื้อให้แม่
สวยสวยสวย
ไหนแม่ลองลอง
แม่ลองสิแม่อลังมากๆ แว่นน่ะสวยมาก
มากจริงนะคะ
ล้อเล่นล้อเล่นอู๋สร้อยสวยมากตายแล้ว
สวยมากแม่
คุณนายเขาคอว่างเขาก็ต้องมีเพชรมีสร้อยมาเติมเต็มอ่ะเนาะ
อันนี้ที่มาของหนูไปเลือกให้แม่เมื่อกี้หนูไปหยิบมาให้
สวยมากการ์ตูนเก่งมากอ่ะเธอเลือกได้เก่งมากสวยมาก
ที่หนูไปเลือกมาจาก
เลอค่าเลอค่ากระตอให้ของขวัญแม่เหรอ
ใช่ค่ะ สุขสันต์วันแม่ล่วงหน้านะคะ
เอ้ยเออ congratulations thank you แม่ลูกคุณจะหอมแม่โอ้หอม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 
สุขสันต์วันแม่ล่วงหน้านะคะ ไหนแหวน
ยินดีด้วยค่ะยายดาวยินดีด้วย
เข้าเซตเลยเข้าเซตวงใหม่
เข้าเซตเข้าเซต
นี่วงเดิมดูไบครั้งที่แล้วนี่ดูไบครั้งนี้นะคะ
โอเคคือจะบอกว่าทริปเนี้ยพอเราเดินทางกันเยอะอะเชียร์จะเอาของมาแบบน้อยมาก แล้วคือเป็นคนใช้สกินแคร์น้อยอยู่แล้วทุกคน เอามาแค่นี้เองเชื่อป่ะเอาแค่สามตัวเอง เดอะชามนะคะ คือจะบอกว่า natural look สุดๆเลยอะ มันแค่นี้เลยทุกคน คือจะใช้ตัว Advanced Youth เป็นซีรีส์นี้เนาะ ของตัว booster ก่อน มันเหมือนเป็น pre serum มันทุกคนมันจะเหมือนน้ำตบ ไม่รู้จะเห็นไหม เห็น เห็นแบบเป็น เขาเรียก bio pink oil มันเป็นตัวยีสต์สีชมพูที่นักวิทยาศาสตร์ไปเจอในสนามซ้อมไปอวกาศขององค์การนาซานะคะทุกคน คือในทะเลทรายอาตากามาที่แห้งแล้งสุดๆเนี่ย ตัวนี้มันทำให้ผิวเราสมดุล นี่แค่นี้เลย ปึ๊ดอ่อนโยนมาก เพราะว่าไม่มีสารอันตรายนะคะ แล้วไม่ทำให้แพ้แน่นอน แห้งละแต่ส่วนตัวนี้นี่ตัวนี้ก็ทีเด็ดเลย คือเป็นขวดจิ๋วอะแต่แบบมันเป็น intense serum ที่เข้มข้นมาก เนี่ย ช่วยเรื่องริ้วรอยทุกคน คือเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้ครีมเยอะ แล้วก็ eye cream ก็ขี้เกียจ คือจะบอกว่าผลลัพธ์ความพึงพอใจอะทั้งสองตัวเยอะมาก กันแดดนี่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ ซี บวก Anti Pollution แล้วก็การทั้ง ยู วี อะไร ยู วี ทั้งหมดเลยอะแล้วก็รวมถึง Blue Light นะคะ แล้วก็นี่สำคัญสุด กันน้ำค่ะ คือจะบอกว่าเชียร์ไม่ใช้รองพื้นเลย อันนี้ให้ดู นี่ของผู้ชาย เขาเอาอะไรมา เขามีของเขานะจ๊ะ แต่เขาชอบเขาชอบพูดของเขาตัวเดียวนะจ๊ะ เอาจริงที่ยักษ์อะมีคนชมที่ยักษ์ด้วยนะ รู้ป่ะ
ว่านะ
ว่าที่ยักษ์ดูหน้าใสขึ้น แล้วนี่เขาใช้เองจริงดูดิ จะหมดแล้ว
ใช้เองแล้วไม่เห็นผลมันดี
นี่ที่ยักษ์ดูดิยักษ์รู้ป่ะที่ยักษ์ดูเหมือนคนดีขึ้นเยอะแล้วหน้าดูใสขึ้นเลย นี่อะ แล้วพอที่ยักษ์ใช้ซ้ำรู้สึก รู้สึกว่ายังไง รู้สึกผิวหน้าเป็นไงบ้าง
เนียนเนียนขึ้นเยอะหน้าผากอะเมื่อก่อนเป็นสิวสิวๆใช่ไหม
เป็นเป็นเล็กๆใช่ป่ะ
เป็นเล็กๆตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
เนี่ย ไม่มีละ นี่ยักษ์หน้าใสขึ้นจริงๆนะเนี่ย นี่เห็นไหมเนี่ย นี่คือผิว ผิวเชียร์ก็ยังไม่ได้อะไรเลยนะ เห็นป่ะ เอ๊ะ เดอชามของเรานะคะ ก็ at เดอชามไทยแลนด์นะคะ ทักไปได้เลย หรือว่าจะ search ชาเม่เดอชามอะไรก็ได้ แล้วก็ฝากสามตัวนี้ด้วยคือมันแบบจบอะที่อยากว่าจบไหมล่ะ
จบ
จบจริงๆนะคะ แล้วก็ช่องทางก็เยอะ Watsons EVEANDBOY นะคะ หรืออย่างที่บอกเลย at เดอชามไทยแลนด์ หรือ at ชาเม่ไทยแลนด์มาสอบถามก็ได้ คือมันแค่นี้จริงๆ อ่ะ ก็ฝากนะจ้า จะได้ไปเที่ยวกันอย่างสบายใจนะจ๊ะ ดูไบดูใจมาแล้วค่ะ ชุดดูไบดูใจได้ใช้แล้วนะคะ มากับพี่ไกด์ทัวร์นะคะ ต้องขอบคุณไกด์บิ๊กนะคะ สวัสดีค่ะไกด์บิ๊กดูนะคะ การแต่งตัวไม่ได้มาด้วยกันจริงๆนะคะ ไกด์บิ๊กเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูไบดูใจกันที่ไหนคะ
ไปที่ดูไบมอลล์ครับ
ค่ะ แต่งตัวขนาดนี้ไปดูไบมอลล์นะคะ คือไม่เหลือวันแล้วนะคะ และได้โปรดดู กลุ่มตรงหน้าแต่งตัวเข้ากันอีกแล้วนะคะ
เขาไม่เห็น
อ่ะ อ่ะ คนนึงจะเป็น swag ฮิปฮอปที่แบบ เออเออจะไปออกกำลังกาย
ซึ่งจะอยู่ตรงนี้
ไปถ่ายรูปค่ะ ไปถ่ายรูป อ่ะ คนนึงก็คือ อ่ะ คนนี้ อ่ะ คนนั้น อ่ะ อ่ะ บ้านนี้ก็ยิ่งกว่านะคะ <laughs> ยัง ยังก่อน อันนี้ยังก่อน
ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนด้วย
ยังไม่ได้สระผม
ยังไม่ได้สระผม ยังไม่ได้แปรงฟัน เออเออดู เออเออดูท่าเขาดูท่าเขา
สอง
อ่ะดูไบดูใจปังไม่ไหว
สวยอะไรคนเดียวไปอะไร
เออถ่ายคนเดียวถ่ายคนเดียวเออเออแชะ แชะ เออเออแว่นหน่อยแว่นหน่อย แชะ อ่ะยังไม่จบสักทียังไม่จบสักทีแชะ อ้าวเอาเอาไม่ไหวแล้ว
โอ้ยทีน่าพาประตูน
เรียบร้อย โอเคค่ะพี่ไกด์ไปเดี๋ยวเราจะไปช็อปห้างที่ใหญ่ หรูหราที่สุดนะคะของดูไบเลย เชิญค่ะ พี่ยักษ์พี่ยักษ์ไปเอาธงเขามาเร็ว พี่ยักษ์เหมือนเขามากตอนเนี้ย เหมือนไกด์จริงมาก คือตอนนี้นะทุกคนคะเหมือนคนทั้งดูไบอะมาอยู่ในห้างเนี้ยคือห้างดูไบมอลล์เนี่ยนะคะเป็นห้างที่ใหญ่มากแล้วก็แบรนด์เยอะมาก ดูให้ดู อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้ของอะไรกันบ้างนะคะทุกคนคะ
ป้าเชนหนูมีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ซีน่า เซอร์ไพรส์เหรอ
ใช่
อะไรคะ
นี่แหวนใหญ่มาก
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ให้ป้าเชียร์แขวนคอเหรอคะ
อือฮะ
โอ้โหใหญ่มากที่ที่ยักษ์ที่ยักษ์ ตอนเดินผ่านอะ
ว่า
ซีน่ามากระซิบเชียร์บอกอะไรรู้ป่ะ
ว่า
ป้าเชียร์ป้าเชียร์ซื้อแหวนให้ลุงบิ๊กสิ นี่ก็เลยบอกซีน่าซีน่าไม่ใช่ลุงบิ๊กต้องซื้อให้ป้าเชียร์เหรอคะ ตกลงป้าเชียร์ต้องซื้อให้ลุงบิ๊กเหรอคะ
ดีมาก
พี่ยักษ์ เหมือนมีคนเรียกเราอะ ป้ายแดงๆอะ ใช่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าใช่ไหม
ซะหน่อยไหมอันนี้เก้าร้อยใช่ไหม
อือฮะ
อ่าถ้าตีเป็นเงินไทยประมาณ เก้าพัน และอันเนี้ยเท่าไหร่นะคะ เอานิ่งไปเลย
ช็อก
ช็อก ช็อกไปเลยเขากำลังชอบอยู่ อันนี้เท่าไหร่นะคะอันนี้เท่าไหร่
One thousand seven.
one thousand seven
บวกศูนย์ไปตัวหนึ่ง
ก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน เองค่ะ อ่าช็อกกว่าเดิมอีก เก็บดีกว่าไหม อืม นี่แหละคอลเลกชันนี้ที่ต้องการมาดูน่ารักมาก คือเพิ่งไปดูดอเมเชียนที่อังกฤษมาด้วยไงทุกคน แอบส่องราคาดิ ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะคะถ้าคูณสิบ โอ้โหน่ารักอ่ะ คือเชียร์จะแพ้อะไรที่เป็นคอลเลกชันแบบ collab กับการ์ตูนมากเลยนะคะทุกคน เอาอะไรมาให้ป้าเชียร์คะ ให้ป้าเชียร์คู่นี้ ใส่ไปไหนดิ อุ้ยซีน่าหนักนะเนี่ยเอ้ยอันนี้มันรองเท้าไม่ใช่ซีน่านี่มันโมเดล ซีน่าไปเก็บ ซีน่า for you น่ารักไหม ลองลอง โอเค อ่ะ ดื่มด่ำน้ำไปก่อนนะคะ ไปเช็ดไปลองเสื้อก่อนนะ
ไม่เอา ไม่หนูหนูไม่กินมัน
กินได้ค่ะ แล้วเราก็เก็บขวดไว้ได้ค่ะ ซีน่า
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้าโดนเปลี่ยนก็
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เขามีอีกเต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> โว้วโว้วทุกคนโว้วโว้ ข้างหลังข้างหลัง เฮ้ย โว้ว เนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
ให้ให้
เฮ้ยน่ารักไหม
นะหันหลังสิ
ไอชิว
โอ้
อาชีพอะไรอ่ะ
กี่ตัวเนี่ยกี่ตัวเนี่ย
ร้อยหนึ่งไง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งใช่เดี๋ยวหนูนับ่ให้เดี๋ยวหนูนับให้
ใช โอ้ยซีน่าเขาจะน้ำหมด
หนึ่งสอง โอ้โห
ภารกิจของเรานะคะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวหนู
เมื่อเรามีแนวโน้มว่าเราจะซื้อปุ๊บ
ไม่ใช่เดี๋ยวหนูหาตัวที่
เราจะเริ่มได้กินกาแฟน้ำเปล่า อ่ะไม่ต้องพูดกันละ
ไม่ใช่เดี๋ยวหนูหาตัวอะไร
คือต่างคนต่างจะพูดไม่มีใครฟังใครเออ
ใช่ คัดก่อน
น่ารักไหมที่รัก
น่ารัก
ตัวนี้โอเคปะ
เอาไม่เจอตัวขาวเลย
อ่ะไม่เจอด้วยตัวขาวโอเคไม่ต้องคุยกันละอืม
เนี่ยเจอ
ไอ้ ตัวนี้ดีกว่าไหมที่รักเนาะ โตกว่าด้วย
อ๋อ
โอเคโอเคบอกว่าอะไรนะ เออรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยรองเท้าด้วยนะ
พอพอนะพอเบา
<laughs> หน้าสั่นไปหมดแล้วอย่าเชียร์เยอะ โอ้นี่มันแบรนด์ที่คำพรชอบ
ๆใช่ไอตัวแมวนิ้วกลาง
ไอตัวแมว
ตัวแมวนิ้วกลาง
ไม่แมว mini heart
มีงานที่ไหนอะดูดิ
mini heart ที่รัก mini heart โอ้ราคาทั้งหมดนะคะ แต่ที่คำพรซื้อให้เองที่รัก
อ๋อเหรอ
ใช่
ให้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 
ฮ่าฮ่า
ให้ให้
เปมาเปกลับไม่โกงแต่แค่เปน้อยกว่า <laughs> ที่ยักษ์เป็นไงบ้างดูไบมอล
ใหญ่มาก
ใหญ่แบบไม่ไหวแล้วอ่ะนี่เดินไม่ทั่วเลยอ่ะ
ใหญ่มาก ไม่รู้ว่า
เราเดินไม่ถึงหนึ่งส่วนสี่เลยอ่ะ
น่าจะไม่น่าจะไม่ถึง
จริงๆนะคะคือจะบอกอีกนิดนึงว่า high brand เนี่ยราคาแพงกว่าไทยนะคะแต่ว่าบางอันในไทยก็ไม่มี
ใช่
ฉะนั้นบางอันก็ต้องเอา <laughs> อ่ะก็ลองลองเลือกช็อปกันดูแล้วกันแต่เชื่อว่าก็สนุกดีแล้วก็ของค่อนข้างครบทุกทุกส่วนนะเนาะมาแล้วมาแล้วจ้ะทุกคนอ่ะอ่ะปิดสวยปิดสวย
ติดสวยเลยติดจบ
มาเฮ้ยดูดิบนตึกด้วยมีบนตึกด้วย โอ้สวยมาก โอ้ปิดทริปปิดทริป เห็นไหม ต้องเริ่มหนึ่งสองสามนะลงไปด้วย ไปค่ะ กลับค่ะ กลับค่ะ คนเยอะมาก ปิงเสร็จแล้
เรียบร้อย
ว นี่แบบเราจบกันดึกมากเพราะว่าเสาร์อาทิตย์อ่ะมันปิดตีหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับดูไบมอลล์นะคะ ก็สนุกมากเลยนะคะ
ใช่
ไปทั้งสวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในดูไบนะคะ
สนุก ใช่
แล้วก็มาห้างที่ใหญ่อลังการมากในดูไบ
ใช่ ใช่แล้วก็ได้
นี่เป็นครั้งแรกของที่ยักษ์
ครั้งแรกที่มาดูไบ
อ่าฮะ
สนุกดี
อ่าฮะ
ร้อนแต่ว่าก็โอเคนะมันก็ยังพอทนได้
จริงๆมีอีกหลายอย่างที่เฮียยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปขี่อูฐยังไม่ได้ไปทะเลทรายยังไม่ได้ไป drift บนแบบ
หลายอย่างมากเลยที่ไม่ได้ไป
sand dune ทั้งหลาย
ใช่อันนี้อยากไปอยากคราวหน้า
อยากไปนะ อ่ะเดี๋ยวเผื่อไว้ครั้งหน้านะคะ แต่ว่าครั้งนี้เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องไปกินข้าวกันต่อแล้วนะคะ
ใช่
เนาะก็เดี๋ยวยังไงก่อนไปกินข้าวที่ยักษ์
ต้องกินอะไรก่อนไป
ที่พลอยขอใส่เอฟาเทียมหน่อยที่พลอยหมดแล้ว
โอเค
อันนี้อ่ะ
อ่ะ
เอ๊ะ นี่ก่อนไปกินข้าวนะคะทุกคนซาเอพัทเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เรากินข้าวกันดึกเนาะแล้วก็ธนพลกินไปแล้ว
ใช่ กินแล้ว
ที่พลอยก็มีอันนี้มาให้ที่ยักษ์เหมือนกัน
อะไรเอ่ย
ปาที่ยักษ์ยังไม่เกียร์นี้
เฮ้ย
ไปได้ภาษี คือมันจำเป็นมากกับการเดินทางนะที่ยักษ์เพราะว่าเราจะป่วยไม่ได้นะคะ
ใช่
คือจริงๆแล้วอยู่ไทยหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำร่างกายให้แข็งแรงไว้ก่อนเพราะว่าอย่างวิตามินซีเองก็สำคัญนะนี่อันนี้วิตามินซี สามพัน มิลลิกรัมเลยนะ
ใช่เดินทางไม่เดินทางก็กินไว้ก่อน
ก็อย่างที่บอกภูมิคุ้มกันเราเป็นปกติที่สุดดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว
อ่ะปั่น อ่าโอเค แล้วก็นี่ก่อนกินข้าวจริงๆสองอันนี้เป็นสอง item สำคัญมากกับการเดินทางนะคะไซเอสพัทนี่คือ สามพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีพวก Green Select Phytosome นะคะ มี Raspberry Keto แล้วก็ L-Carnitine เป็นแบบ fumarate ด้วยก็จะมีประสิทธิภาพในการเผาผลาญไขมันที่ดีขึ้นไปอีกนะคะ กินอันนี้หนึ่งซองเหมือนกินแบบเจ็ดแคปซูลเลยสำหรับแบบแคปซูลทั่วไปถ้าเราจะ block burn ตัวนี้มาต่างประเทศเหมาะมาก เพราะว่าเราจะได้กินอร่อยเต็มที่ แล้วก็ยิ่งเดินก็ยิ่ง burn นะคะ กลับไปจะได้หุ่นไม่พังนะทุกคนนี่
พกพาสะดวกด้วย
อืม ก็ ฝากคลิปนี้ของพวกเรานะคะ กับ พิเศษเลยที่ยักษ์เอย in ดูไบรวมถึงฝาก สองตัวนี้ด้วย จะเป็น ช่องทางสะดวกซื้อทั่วๆไปนะคะ หรือ แอท ชาเม่ไทยแลนด์ตรงนี้ซื้อได้ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะทุกคน
อือฮึ
นี่อยากคลิปหน้าไปเที่ยวไหนดี
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
อือฮึโอเค กับที่ยักษ์
นะครับ เฮ้ย
โอเค bye bye ฝากติดตาม Subscribe CHEER UP Channel ด้วยนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าจ้ะ